สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้วันเสาร์ที่ 28 ตุลาคม กลับมาเจอทีเด็ด ตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะผู้ที่มั่นใจสดจัดชุดจัดเดี่ยวของมาต้องมี ค่ำคืนวันเสาร์นี้มีมาฝาก 3 EP และตอนนี้ท่านกำลังรับฟังอยู่ที่ EP 2 2 คู่ อยู่ในศึกบุนเดสลีกานะ ทั้ง 2 ตัวเลย บาเยิร์นดาร์มสตัดท์ไลป์ซิกโคโลนห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วย ขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเริ่มต้นเช็คข้อมูล2พูดูแฮนดิแคปบาเยิร์นกับดาร์มสตัดท์ แข่งขันกันตอน 2 ทุ่มครึ่งบาเยิร์นต่อ 3 ลูก แน่นอนครับเกมคู่นี้มันเหนือกว่ากันเยอะมันใหญ่กว่ากันเยอะลงเล่นในบ้านต่างหาก แต่เจอราคา 3 ลูกเข้าไปกลายเป็นบอลสูสีทันที เพราะเราก็ไม่อาจแน่ใจได้ว่าบาเยิร์นจะยิงขาดหรือไม่ขาด จะมาแรงหรือไม่แรง แต่ละวันของบาเยิร์นจะชนะคู่แข่งก็จริงแต่บางทีก็ชนะไม่ขาด บางทีทำท่าเหมือนจะขาดมาเร็วก็โดนไล่มาซะงั้น และบาเยิร์นก็เพิ่งผ่านเกมกลางสัปดาห์มา แต่อย่างไรก็ตาม การบุกเอาชนะกาลาตาสลายมันทำให้บาเยิร์นเบาใจได้แล้ว ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก แต่ในเกมลีกพวกเขายังเบาใจไม่ได้ เพราะตอนนี้พวกเขาอยู่อันดับที่ 3 ตามหลังสตุตการ์ดและตามหลังเลเวอร์คูเซ่นอยู่ด้วยคะแนนด้วยนะ เพราะนั้นบาเยิร์นอีกยอมไม่ได้ครับ พวกเขาจะต้องทะยานขึ้นไปเป็นทีมนำจ่าฝูงยึดหัวหาดและยึดยาวๆให้ได้ เพราะทุกครั้งที่ทำได้นั่นหมายถึงการคว้าแชมป์ลีก เจอกับดาร์มสตัดท์ในนาทีที่ดาร์มสตัดท์น่าจะมีความมั่นใจมากขึ้น เพราะอย่างน้อยพวกเขาชนะได้แล้ว อย่างน้อยก็มีเกมที่ชนะ เบรเมน เกมที่ชนะเอาหมวก ขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่ 12 ของตาราง มีความปลอดภัยมากขึ้น วันนี้บุกมาเยือนบาเยิร์นสิ่งเดียวที่ทำได้คือรับและโต้ อาจจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็แล้วแต่แต่โดยรูปเกมมันจะต้องเป็นอย่างนี้อยู่แล้วแหละ พอบาเยิร์นคงถาโถมเข้าใส่ คู่นี้เจอราคา 3 ลูกแล้วไงต่อ เช็คพูดูแฮนดิแคปนี้ ว่าเจ้าจะยังไง เจ้าก็ยังคงมั่นใจว่าบาเยิร์นมาแน่ ไอราคาพูนี่ไม่แปลกใจหรอก ปรับราคาลดลงทั้งหมดในช่องบาเยิร์น เพิ่มขึ้นทั้งหมดในช่องเสมอ เพิ่มขึ้น 4 ลดลง 1 ในช่องทีมเยือน แต่เจ้าที่ลดลงนั้นก็ไม่แปลกครับ เพราะว่าเพื่อนๆเขาอยู่มา 20 ปลายๆ แต่เจ้าที่ปรับลงนั้นไป 35 แล้ว เพราะนั้นก็เรียกได้ว่า ก็เป็นการปรับราคาเพิ่มขึ้นนั่นแหละ แฮนดิแคป3ลูก ต้องยิง3ตรงเพื่อเสมอตัว เจ้า4จาก5รายยังคงเชื่อใจบาเยิร์นว่าจะถลุงยับในเกมนี้ และก็ปรับ4ต่อ5 4เจ้าที่ปรับลดลงในช่องบอลต่อก็ไม่ปรับเพิ่มขึ้นในช่องบอลรองด้วย ก็คือมองว่าดาบสัตว์โดนแน่ เพราะนั้นพูนี้แฮนดิแคปนี้ ยังคงเชื่อมั่นบาเยิร์น ว่าจะชนะและยิงถล่มทลาย เราก็หวังให้เป็นเช่นนั้น เพราะเรากำลังจะจัดบาเยิร์น ไปเป็นทีเด็ดตัวในสุด10ดาว ตัวที่1ใน EP 2นะศึกบุนเดสลีกาประจำค่ำคืนวันเสาร์นี้ นะจัดบาเยิร์นไปเป็นของแพงของดีครับ คู่ต่อมาเช็คข้อมูล2พูดูแฮนดิแคปไลป์ซิกกับโคโลน แข่งขันกันตอน 5 ทุ่มครึ่งเป็นคู่หนึ่งศึกของศึกบุนเดส ไลป์ซิกต่อลูกควบ ไลป์ซิกก็เพิ่งผ่านเกมกลางสัปดาห์มา เอาชนะเซเวน่าสเวนด้าไป 3-1 สถานการณ์ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกดีขึ้น เพราะว่าเกมแรกชนะเกมที่2แพ้แมนซิแล้วก็มาเกมที่3ชนะ สเวนด้าได้ก็มี6คะแนนละอุ่นใจนิดนึงโอกาส ลุ้นผ่านเข้ารอบ ของไลป์ซิกค่อนข้างดูดี ในเกมลีกพวกเขาถือว่าเป็นทีมกลุ่มที่2ของตารางนะ เพราะกลุ่มแรกเนี่ยทีมอันดับที่1ถึง4เนี่ยพวกเขา มีตัวเลขคะแนนแตะเลข2คือ20กว่า นะพวกดอร์ทมุนด์บาเยิร์นสตุ๊ตการ์ทเลเวอร์ แต่ไลป์ซิกเป็นทีมอันดับที่5มีอยู่17คะแนน ต้องชนะเกมนี้ครับเพื่อจะไปแตะเลข2กลายเป็นทีม1ในกลุ่มนำอีกครั้ง เจอกับโคโลนอยู่อันดับที่16ชนะเกมแรกไปแล้วก็คือการชนะเมอร์เช่นกลัดบัค ถามว่ามีโชคได้ไหมก็มีแหละเมอร์เช่นกลัดบัคก็โดนใบแดงโคโลนก็เข้าทางเลย ก็มีความมั่นใจมากขึ้น บุกมาเยือนไลป์ซิกเกมนี้ ก็น่าจะมาเน้นรับ ขอแบ่งแต้มแบ่งคะแนนเป็นหลัก เพราะว่าพวกเขานี่เคยทำได้นะทำได้ดีกับไลป์ซิกมาก่อน แต่เกมนี้จะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า ราคาไลป์ซิกยังคงแพงนะลูกควบ ส่องพูดูแฮนดิแคปจากเจ้าทั้ง5ราย ปรากฏว่าวันนี้เจ้าทั้ง5รายในส่วนของราคาพูยังคงเชื่อใจ ไลป์ซิก 4-1 ปรับราคาลดลงในช่องเจ้าบ้าน ช่องเสมอปรับเพิ่มขึ้นทั้งหมด ช่องทีมเยือนปรับเพิ่มขึ้นทั้งหมด พูเชื่อไลป์ซิกแฮนดิแคปลูกควบปรับลดลงทั้งหมดในฝั่งเจ้าบ้านบอลต่อ ปรับเพิ่มขึ้นทั้งหมดในช่องบอลรอง ทีมเยือน เพราะนั้นพูนี้แฮนดิแคปนี้เจ้าอยู่กับไลป์ซิก จัดไลป์ซิกไปเป็นทีเด็ดตัวเน้นสุด10ดาวตัวที่2ใน EP 2ศึกบุนเดสลีกา นะ2คู่ใน EP 2ต่อบาเยิร์นต่อไลป์ซิก ส่วนท่านใดยังไม่ได้ฟัง EP 1 และยังไม่ได้ฟัง EP 3 รบกวนติดตามกันให้ครบถ้วนด้วยขอบคุณครับ